ความเสียหายมันทั้งทั้งจังหวัดนะครับ เฉพาะในจังหวัดสงขลาก่อน นะครับ ตอนนี้ความเสียหายมันมันไม่ใช่จังหวัดสงขลาอย่างเดียวนะครับ มันมีจังหวัดอื่นด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งมีต่างประเทศด้วยนะครับ มีผู้เสียหายที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ นี่นะครับ
ร้อยเวรก่อน อ่าเบื้องต้นเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ผมผมจะยื่นให้ที่ผู้การ
อายุผู้การ
เพราะว่ามันพื้นที่ความเสียหายมัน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 ทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยว
อ่า
เบื้องต้นคุยกันเดี๋ยวให้ผู้การแต่งตั้งคณะกรรมการ
นี่นี่คือนี่ นี่นี่คือคือความหมายก็คือว่าจะมารวบรวมอ่ารวบรวมข้อมูลตรงนี้แล้วยื่นเสนอผู้การ
ใช่ใช่ตอนแรกผมนัดไปที่นู่นคงสื่อความหมายกันผิดว่าให้มาที่นี่แล้วที่นี่เนี่ยทางทาง
อ๋อ โรงพักเมือง
มูลคดีเกิดแค่นี้ถูกไหมครับแต่ทางโน้นมันเสียหายทั้งจังหวัด
อ่าครับ อ่า
นะครับก็เดี๋ยวให้ท่านผู้การเนี่ยแต่งตั้งกรรมการสืบสวน
อ่า อ๋อไม่หมายความว่าวันนี้จะไม่มีการอ่าลงประจำวันที่นี่
ยังครับยังครับ
ยังโอเคไม่
ยังครับเดี๋ยวจะไปลงประจำวันที่ที่ท่านผู้การ
โอเค
ที่กองบังคับการแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้การแต่งตั้งคณะกรรมการนะผมก็จะร้องทุกข์ต่อท่านผู้การเพราะหนังสือร้องทุกข์ผม
อ่า ครับครับ
เขาเอาเงินไป สองหมื่นค่ะ แล้วก็ได้ดอกร้อยละยี่สิบ
ได้ได้กี่ครั้งแล้ว
ยังไม่ได้ เพิ่งออมไปวันที่ สิบหก ถ้าครบเดือนหนึ่งก็เดือนหน้าได้
แล้วนี่ที่เรามาเรากังวลยังไงบ้าง
ค่ะ
ที่เรามาเรามากลัวยังไงกลัวไม่ได้เงินหรือว่ายังไง
เพราะว่าเพราะว่า
ทักไปแล้วค่ะ แล้วก็ไม่เขาไม่ตอบ
ผู้เสียหาย
ไม่ตอบเลย แล้วมีการมี รัฐบาลได้พูดคุยอะไรกับเราไหมหลังจากเกิดเรื่องมาหรือ
ไม่
หรือว่าในวงแชร์มีการประกาศอะไรยังไง
ไม่ ไม่ค่ะ
แล้วที่มาวันนี้ก็คืออยากอยากได้เงินคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเอาคืนทั้งหมดอย่างไม่เอาลงทุนทั้งหมด
เอาต้นอย่างเดียวนี้
น้องออมออมเงินอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดอกเท่าไหร่อะของน้อง
ดอกเดือนหนึ่งได้ สี่พัน ค่ะ
อ๋อ
ร้อยละ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยละยี่สิบไง
ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ต่อเดือน
อยากฝากอะไรอยากฝากอะไรถึงซ้อปลาบ้างไหม
ใช่ค่ะ อยากให้ออกมารับผิดชอบอะค่ะ เพราะว่าคนเขาก็เดือดร้อนกันทั้งนั้นค่ะ
ครับ